คุณผู้ชมที่เดินทางมาที่อุบลราชธานีกันแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งอยากจะบอกว่าสถานที่จอดรถ และก็เรื่องของการอำนวยความสะดวกต่างๆ มาจุดบริเวณของการแสดงของงานแห่เทียนพรรษาจะไหนกันแน่ทางรถปีนี้ครับจัดในเส้นทางทั้งเบิดสี่เส้นทางอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนครับ เส้นทางแรกอยู่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารครับขันมาโดยรถโดยสารสามารถออกจากจุดนี้กันได้ เส้นทางนี้จะมาส่งผู้โดยสารอยู่ที่สี่แยกอุบลพลาซานั่นคือจุดที่สองในการแสดงแห่เทียนปีนี้นะครับมีทั้งหมดหกคัน จุดต่างๆก็จะมีทั้งสถานีขนส่งผู้โดยสาร กศน ราชภัฏอุบล มาที่ห้วยม่วง ศูนย์โอท็อป เทคนิคอุบล นารีนุกูล เทศบาลโรงเรียนเทศบาลสามสามัคคี สุดท้ายไปจอดอยู่ที่สี่แยกอุบลพลาซา อีกจุดหนึ่งครับไผจอดรถอยู่ที่ห่างเส้นทางอุบลราชธานีมาเส้นรอบเมืองจุดจอดจนนั้นกันได้ก็สามารถจะมีรถบริการกันทั้งหมดสี่คัน จุดนี้จะมาจอดอยู่ที่สี่แยกอุบลพลาซาเช่นเดียวกันครับ เส้นทางเริ่มจากแต่ เส้นทางอุบลผ่านโรงเรียนเบญจมมหาราช โรงเรียนสามัคคีนะครับ แล้วก็มาจอดอยู่ที่สี่แยกอุบลราชธานีออกไปครับสี่แยกอุบลพลาซาครับ ส่วนจุดที่สามเส้นทางที่สามครับไผที่เดินทางมาทางอากาศทางสัตว์เครื่องบินนะครับจะให้บริการอยู่ที่ท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีครับผมจำนวนหนึ่งคัน จุดหมายปลายทางจะจอดอยู่ที่ลานอพอลโลครับ จะเดินทางในเส้นทางของถนนเทพโยธีนั่นก็คือจะเลี้ยวเข้าถนนอุปริสารจุดหมายปลายทางอยู่ที่ลานอพอลโลเป็นจุดการแสดงจุดสุดท้าย
ค่ะ
นะครับเบิงหม่องนี้กันได้หรืออีกเส้นทางหนึ่งครับพี่น้องที่เดินทางมาจากฝั่งอำเภอวารินชำราบครับหันจอดรถอยู่หม่องนั่นหรือมาทางรถไฟ ขึ้นรถอยู่สถานีรถไฟอุบลราชธานีครับมีรถให้บริการหกคัน รถเส้นทางนี้จะมาจอดอยู่ที่บริเวณเชิงสะพานรัตนโกสินทร์สองร้อยปีหรือวงเวียนน้ำพุฮอดหมองนี้แล้วย่างมาหน่อยเดียวก็จะมาพอจุดแรกในการแสดงนะครับเส้นทางนี้ผ่านหม่องไหนแน่ผ่านสถานีรถไฟอุบลราชธานีอำเภอวารินชำราบผ่านสะพานสวนสาธารณกุดปลาขาวนะครับ
ค่ะ
ดูโฮม
อืม
นะครับผ่านออกมาข้ามสะพาน
ค่ะ
ข้ามสะพานมูลเพิ่นเอิญแบบนี้นะครับโล่งมองนั้นแล้วปุ๊บยางตรงมาเลยนะครับก็จะมาหอดมองการแสดงจุดแรก
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
มีทั้งการเบิงเทียนมีทั้งการไปเบิงสื่อสินค้าโอท็อปกันได้สี่เส้นทางให้บริการพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะ